ฟ้าใหม่ ชาแนล นะคะ รอคอยกันมาหลายวันนะคะ เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ว่าที่ แปดถึงสิบเอ็ด จะมีฝนตกนะคะ ก็ภาคตะวันออกก็ร้อนมาหลายวันแล้วนะคะ ฟ้าใหม่ก็รอคอยความเย็นนะคะ วันนี้วันที่รอคอยก็มาถึงนะคะ ฝนเริ่มลงเม็ดตั้งแต่เช้ามืดนะคะ นะคะ ไฟยังไม่ดับเลยนะคะ เช้ามืด เสียงนกกระจิบกระจาบก็ร้องกันเต็มไปหมดนะคะ ฝนตกแล้วจ้า วันนี้กำลังตกแบบปรอยๆนะ เมื่อกี้บรรยากาศหน้าบ้าน อันนี้หลังบ้านนะคะ เห็นไหมคะ นกบินมาเกาะต้นไม้นะคะ มรสุมโซนร้อนลูกนี้นะคะ จากประเทศจีนนะคะ พัดมาเต็มๆที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เขาบอกว่าประมาณจะมีฝนตกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้ตกแล้วนะคะ นะ นกบินกันขวักไขว่เลยนะคะ นก นกตัวนี้ก็บินไปแล้วนะคะ บินไปแล้ว ก็เลยเก็บบรรยากาศฝนตกนะคะ เนี่ย ฝนตกมาแล้ว ร้อนหลายวันแล้วนะคะ ฝนกำลังโปรยปลาย ตกมาแล้วนะคะ มีลมเบาๆนะคะ อยากเลยเห็นลูกเห็บจังเลย เขาบอกว่าจะมีลมกระโชกแรง แล้วก็จะมีลูกเห็บนะคะ ตอนนี้ฝนเพิ่งจะเริ่มตกเปาะแปะเปาะแปะนะคะ ฟ้าใหม่ก็รีบลุกขึ้นมานะคะ มาเก็บบรรยากาศ ฝนตกนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้ดู เพราะว่ามันร้อนมาหลายวันเลยนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร้อนจนอุณหภูมิถึง สี่สิบสอง องศานะ เมื่อวาน วันนี้ฝนจ๋ามาแต่เช้าเลยนะคะ ต้นไม้เวลาฝนตกนะคะ เขาก็จะดูสดชื่นนะคะ เออ อันนี้บรรยากาศฝนตกหลังบ้านนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนดาดฟ้าชั้นสองของบ้านนะคะ ตัวนี้ก็เป็นป่านะคะ ขึ้นมาถ่ายบรรยากาศฝนตกยามเช้านะคะ เป็นไงคะบรรยากาศบ้านฟ้าใหม่สวยไหมคะ อันนี้คือหลังบ้านของฟ้าใหม่นะคะ ฟ้าใหม่เห็นฝนตกนะคะ รีบลุกขึ้นมานะคะ วิ่งมาเลย อยากเก็บบรรยากาศฝนตกนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าจะมีลูกเห็บตกเบาๆนะคะ ฟ้าใหม่ก็อยากเห็นลูกเห็บที่ตกมาจากท้องฟ้านะคะ ก็เลยมาตั้งกล้องอยู่หลังบ้านนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มตกปรอยๆนะคะ ท้องฟ้าก็ หลัวๆนะคะ น่าจะตกทั้งวันนะคะวันนี้ ในที่สุดนะคะมรสุมก็เข้ามา ถึง อำเภอหนองกี่นั่นแล้วนะคะ เพราะว่า กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์มาหลายวันเลยนะคะว่าฝนจะตกนะคะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ตั้งแต่มรสุมลูกแรกจากประเทศเมียนมานะคะแบบที่แปดก็ไม่ตกนะคะ พายุลูกที่สองจากประเทศจีนนะคะ เขาบอกว่าเข้ามาทางภาคตะวันออกเต็มๆนะคะตะวันออกเฉียงเหนือเต็มๆนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานแต่เมื่อวานก็ ตั้งเขาแล้วนะคะไม่ตกแต่วันนี้ ตั้งเขาตั้งแต่ หกโมงเช้านะคะตอนนี้ กำลังตกมาปรอยๆนะคะ เริ่มตกมา ปรอยๆนะคะบรรยากาศนะคะ ต้นไม้ที่ ฟ้าใหม่ปลูกไว้นะคะก็ดูสดชื่นนะคะพืชผัก นะคะเมื่อเช้าว่าจะลงไปรดผักสวนครัวหลังบ้านนี่คือผักสวนครัวหลังบ้านของฟ้าใหม่นะคะ ว่าจะไปรดนะคะ ก็ ฝนตกนะคะ ฝนจ๋าตกก่อนนะคะเห็นไหมคะในเสียงฝนจ๋านะคะ ตกกระทบกระเบื้องนะคะ หลังบ้านเปาะแปะเปาะแปะนะคะยังไม่แรงนะคะเพิ่งเริ่มตก ฟ้าใหม่ก็เลยรีบมาสังเกตการฝนตกนะคะให้ทุกคนได้ดูนะคะเพื่อเราจะเห็นลูกเห็บตกว่าตกยังไงเนาะ ตอนนี้ยังไม่มีลมกระโชกนะคะ ตกแบบเปาะแปะนะคะเบาๆนะคะ แต่ที่เขาพยากรณ์แล้วประกาศนะคะ เขาบอกว่า พายุโซนร้อนจากประเทศจีนเข้ามาเต็มๆทางภาคตะวันออกจะมี ฝนตกนะคะ จะมีฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานแต่เมื่อวานไม่ตกนะคะมาตกวันนี้นะคะ ฟ้าใหม่ว่าจะตื่นมาออกกำลังกายแต่เช้านะคะ ก็เลยฝนตกก่อนก็เลยยังไม่ได้ออกกำลังกายอันนี้คือเครื่องออกกำลังกายนะคะ จักรยานปั่นของฟ้าใหม่นะคะ นี่คือดาดฟ้าชั้นสองของบ้านฟ้าใหม่นะคะนี่เป็นดาดฟ้านะคะ ที่ฟ้าใหม่ชอบขึ้นมานั่งนะคะ ตรงนี้มุมที่ฟ้าใหม่มานั่งนะคะ อันนี้คือ มุมออกกำลังกายของฟ้าใหม่นะคะ อันนี้บรรยากาศ ข้างๆบ้านนะคะ ฝนเปาะแปะเปาะแปะนะคะ น่าจะเป็นหางของมรสุมนะคะแต่ดูเมฆนะคะ ดูเมฆก่อนนะคะท้องฟ้านะคะ ฟ้าใหม่ก็รีบตื่นนะคะ ตื่นขึ้นมานะคะ เก็บบรรยากาศนะคะ ให้ทุกๆคนดูนะคะ หน้าก็ยังไม่ได้ล้างนะคะ รีบตื่นเลย รีบตื่นได้ยินเสียงเปาะแปะเปาะแปะนะคะ ก็รีบลุกขึ้นมาเลยนะคะ จะได้เก็บบรรยากาศนะคะ ฝนตกนะคะ หลังบ้านนะคะ นี่คือดาดฟ้านะคะ ดาดฟ้าหลังบ้านนะคะ มาเก็บบรรยากาศฝนตกนะคะ เริ่มแล้วค่ะ เปาะแปะ เปาะแปะ เปาะแปะนะคะ นั่งอยู่บนดาดฟ้านะคะ ดูฝน ได้ยินเสียงไหมคะ ที่บ้านเป็นสังกะสีสันไทยนะคะ ก็จะได้ยินเสียงฝนเปาะแปะเปาะแปะนะคะ เก็บบรรยากาศฝนแล้วก็เก็บบรรยากาศนะคะ มุมที่ฟ้าใหม่เคยมาไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ชมกันนี่คือดาดฟ้าชั้นสองของบ้านฟ้าใหม่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ บ้านฟ้าใหม่ <coughs> บ้านฟ้าใหม่น่าอยู่ไหมคะ ขอโทษนะคะเมื่อกี้จาม <laughs> พอเป็นภูมิแพ้พอฝนตกปุ๊บ อืม อาการก็เริ่มนะคะ นี่แหละค่ะ มุมที่ฟ้าใหม่ชอบมานั่งเมื่อวัน วันนั้นที่นั่งแล้วก็จุดเทียนนะคะ นี่นี่เทียนยังอยู่เลยน้ำตาเทียนก็ยังอยู่นะคะ ยังไม่ได้เก็บเลยนะคะ วันที่นั่งไลฟ์สดวันนั้นนะคะ มุมนี้ตรงนี้นะคะ เนี่ยบรรยากาศ ก็เลยมาเก็บ บรรยากาศฝนตกยามเช้าวันนี้นะคะ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ได้มารับความเย็นนะคะ อากาศเย็นๆนะคะ ยามเช้ากับพายุโซนร้อนลูกนี้จากประเทศจีนนะคะ ที่พัดผ่านเข้ามาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนะคะ มาถึงอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะจ๊ะ แต่ยังเปาะแปะเปาะแปะอยู่นะคะ นะคะ เห็นไหมคะ เปาะแปะ เปาะแปะ ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมคะ เนี่ย ก็ยังตกไม่หนักนะคะ ยังตกเบาๆอยู่ น่าจะตกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตกแบบนี้จะตกทั้งวันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ฝนตกยามเช้าที่บ้านฟ้าใหม่นะคะ ฟ้าใหม่ก็อยากเก็บบรรยากาศดีๆ ยามเช้า บรรยากาศเย็นๆนะคะ ร้อนมาหลายวันแล้ว ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามฟ้าใหม่ ชาแนล ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ